ไลน์อืดไลน์ช้า เวลาจะกดเข้าไลน์ตอบไลน์ต้องใช้เวลานาน ให้ใช้วิธีการแก้ปัญหาตามนี้เลย สวัสดีครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาไลน์อืดไลน์ช้านะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ไลน์ จากนั้นนะครับให้มากดไอคอนหน้าหลักมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ และกดไปที่การตั้งค่ารูปฟันเฟือง มุมขวาบนตรงนี้เลย จากนั้นให้เลื่อนหาในส่วนของทั่วไป และมากดเมนู รูปและวิดีโอตรงนี้เลย ในหน้าของรูปและวิดีโอให้เพื่อนๆมากดเมนูเล่นวิดีโออัตโนมัติตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ปรับเป็นไม่เล่นวิดีโออัตโนมัติหัวข้อสุดท้ายเลย โอเคครับ จากนั้นนะครับในส่วนของเปิดไฟล์คลิปอัตโนมัติให้เพื่อนๆกดปิดตรงนี้นะครับ โอเคก็เสร็จแล้วนะครับในส่วนของรูปและวิดีโอให้เพื่อนๆนะครับกดย้อนกลับตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้มาเลือกเมนูแชทตรงนี้เลย ในหน้าของแชทนะครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย โอเค จากนั้นให้กดลบรูปและไฟล์ประเภทอื่นจากแชท โอเคครับสำหรับเมนูนี้นะครับจะเป็นการลบรูปวิดีโอและไฟล์ประเภทอื่นๆ เช่น ข้อความเสียงเอกสารที่เราส่งให้เพื่อนทางไลน์นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับไม่เคยลบตรงนี้เลย ก็จะทำให้ไฟล์ขยะในไลน์นะครับสะสมเป็นจำนวนมาก ตรงนี้ส่งผลโดยตรงเลยที่จะทำให้ไลน์ที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน มีความอืดใช้งานได้ช้ามากนะครับ ให้เพื่อนๆมาลบไฟล์ขยะตรงนี้นะครับ การลบไฟล์ขยะตรงนี้จะไม่ส่งผลเสีย หรือว่าจะไม่ทำให้ข้อมูลแชทไลน์ของเราหายนะครับ เพราะว่าไฟล์ทั้งหมดนี้จะเป็นไฟล์ในลักษณะของหมดเวลาเก็บไฟล์ ซึ่งเราไม่สามารถดูข้อมูลไฟล์ที่หมดเวลาเก็บไฟล์ย้อนหลังได้อยู่แล้ว อีกทั้งไฟล์เหล่านั้นนะครับยังจะเป็นไฟล์ขยะที่ทำให้ไลน์ของเรานะครับเกิดปัญหาไลน์ช้าไลน์อืดและยังจะกินพื้นที่การใช้งานในมือถือของเราไปเยอะอีกด้วยนะครับ ซึ่งไฟล์เหล่านี้เราสามารถกดลบได้ โดยการที่เรากดลบตรงนี้เลย โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น ในกรณีที่ไลน์อืดไลน์ช้านะครับ เพื่อนๆนะครับลองใช้วิธีนี้ไปทำตามกันดูนะครับ ได้ผลหรือว่าไม่ได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ